สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับใน best evil และการแห่งความชั่วร้ายนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Fairy Tail Forces Unite ในวันนี้นะครับเราก็จะมาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันทุกคนวันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดผมเนี่ยจะมาทำการสุ่มกาชาตัวละครนั่นเองครับเออ กาชาตัวละครอะไรนะครับบอกเลยว่าเป็นตัวละครตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาคุณผู้ชมครับชื่อของเขาคือ SS อุนเทียนะครับอุนเทียเนี่ยใน Fairy Tail เนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรเป็นผู้ใช้พลังเวทที่สามารถย้อนเวลาได้คุณผู้ชมครับแล้วมันโหดมากเขาได้สร้างให้มันนะครับกลายเป็นสายฟื้นฟูทุกคนครับเป็นสาย support นะครับที่ดียิ่งกว่าเวนดี้นะครับเวนดี้ก็คือเติมเงินครั้งแรกคุณได้ไปใช่ไหมอันนี้อุนเทียเป็นขั้นที่พัฒนาไปดีกว่าเวนดี้อ่ะผมบอกเลยว่าตัวนี้น่าจับจองมากครับผมก็เล็งไว้เหมือนกันนะครับเดี๋ยววันนี้นะผมก็จะมาสุ่มอุนเทียให้คุณผู้ชมดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีรีวิวด้วยนะครับพร้อมทั้งท้ายคลิปนะผมจะทำการสอนนะครับวิธีการผ่านด่านสมาพันธ์บาลามนะครับหลายคนติดกันเยอะนะครับสมาพันธ์บาลามคืออะไรเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ คืออันนี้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 นี่สมาพันธ์บาลามนะครับเนี่ยอันนี้เลยครับหลายคนติดตรงแองเจิลใช่ไหมในด่านที่สิบแล้วก็หลายคนอาจจะผ่านไปแล้วแองเจิลแต่ดันไปติดด่านที่สิบห้านะเป็นด่านสุดท้ายนะครับคอบบ้าเดี๋ยวผมจะสอนทั้งสองด่านเลยนะครับว่ามีหลักการยังไงบ้างที่เราจะเอาชนะพวกมันได้นะครับแล้วก็เคลียร์ด่านได้ในทุกๆวันนั่นเองครับตอนนี้นะครับผมก็ใช้พาหนะที่ชื่อว่า Great Reindeer นะครับก็ได้ทำการสุ่มไปเมื่อสองคลิปสามคลิปที่แล้วนั่นแหละคุณผู้ชมครับใครยังไม่เคยดูก็สามารถไปหาดูได้นะครับเห็นไหมเนี่ยเวลานั่งก็จะนั่งกันเป็นกลุ่มนะครับเอ๊ะ เห็นไหมผมเป็นคนแบบคนขับกวางนะครับแล้วก็คนที่เหลือแล้วก็ซ้อนท้ายนะเห็นไหมก็จะนั่งล้อลากเลื่อนไปด้วยนะครับโคตรเท่เลยนะครับผ่านนะกลุ่มนะครับอ่ะแล้วก็ตอนนี้นะครับอัปเดตใหม่มาคุณผู้ชมครับมีพาหนะเพิ่มเข้ามาอีกแล้วครับผม ถามว่าผมจะจัดไหมจัดแน่นอนครับผมแต่เดี๋ยวรอเป็นคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผมจะมาจัดแน่นอนครับผมสำหรับ Mountain Bison นะครับก็เจ้าตัวนี้จะเป็นเจ้าวัวนะครับเป็นวัวไบซันเป็นวัวของสายพันธุ์ต่างประเทศคุณผู้ชมครับ เท่าที่ผมรู้คร่าวๆนะครับเวลาขี่เนี่ยขี่ได้คนเดียวครับแต่เท่มากๆครับผมอยากได้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปใช้ตั๋วชมไปเลยสิครับเออนี่ครับเข้ามาในหน้านี้นะครับตอนนี้ผมดองตั๋วเอาไว้แล้วนะครับห้าสิบสี่ใบคุณผู้ชมครับซึ่งใบหนึ่งเนี่ยจะใช้ราคาอยู่ประมาณห้าสิบเพชรครับอ่ะเท่ากับว่าตอนนี้นะครับผมเสียไปแล้วนะครับ สองพันห้าร้อย เพชรนะครับเดี๋ยวมาสรุปกันตอนท้ายคลิปนะครับว่าผมใช้ไปทั้งหมดนะครับกี่เพชรในการหาอุนเทียนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับนี่คือกาชาของอุนเทียนะครับก่อนหน้านี้ก็เป็นลูซี่ใช่ไหมอ่ะ นี่คืออุนเทียครับอ่าดูดิครับส่วนตัวที่สองนะครับก็เป็นระดับ S นะครับการ์ดเมลดี้ครับผมเมลดี้ก็เป็นลูกศิษย์ของอุนเทียนะครับอ่ะเรามาดู preview กันก่อนแล้วกันนะครับว่าอุนเทียเนี่ย skill ประมาณไหนบ้างคุณผู้ชมครับเท่าที่ผมได้อ่านมานะครับอุนเทียเนี่ยจะสามารถชุบชีวิตเพื่อนแบบหมู่ด้วยนะครับไม่รู้ผมเข้าใจผิดหรือถูกนะครับเนี่ย skill เนี้ยคุณผู้ชมครับอุนเทียสละเวลาทั้งหมดของตัวเองเพื่อช่วยเพื่อนจะใช้เมื่อมีเพื่อนร่วมทีมล้มลงจำนวนมากใช้ได้หนึ่งครั้งต่อการต่อสู้เท่านั้นนะครับใช้ได้ครั้งเดียวครับ skill นี้เมื่อตายจะไม่สามารถเกิดใหม่ได้ในสามรอบแรกนะครับ ฝ่ายตัวเองทั้งหมดจะเกิดใหม่และมีค่า เอช พี เต็ม ก็เท่ากับว่าเหมือนแบบทีมเราอ่ะตายไปสี่ตัวแล้วใช่ไหมแล้วเหลืออุนเทียตัวเดียวนะครับอุนเทียก็ชุบชีวิตพวกนั้นนะครับฟื้นมาหมดเลยนะครับไม่รู้ว่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะครับแต่ skill เท่าที่อ่านมานะครับอลังการมากครับผมเป็นสายฟื้นฟูที่จะมาเกทับกับเวนดี้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอัพเวนดี้ไปในเวลที่เยอะแล้วผมว่าเวนดี้ก็น่าจะโอเคอยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามีงบนะครับก็มาสุ่มอุนเทียนะครับเพื่อเติมเต็มสิ่งที่คุณขาดไปนะครับเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับมาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าครับผมมาลุยกันเลยครับผมอ่าผมจะทำการเปิดทีละสิบกล่องไปเลยนะครับมาเฟี้ยวๆนะครับคุณผู้ชมครับอ่ามันให้เราทำอะไรเนี่ยมันให้เราวาดใช่ไหมเมื่อกี้ <laughs> ผมไม่ได้วาดครับ เอ้าเปิดเองเฉยเลยคุณผู้ชมครับได้ไหมเนี่ยอุนเทีย เฮ้ยอุนเทียมาสามชิ้นคุณผู้ชม สุดยอด very good very good มาสามชิ้นว่ะ เฮ้ยผมว่ามันต้องมีได้มากกว่าสามชิ้นนะครับต้องได้แบบสิบชิ้นอะไรประมาณเนี้ยเออจะมีหรือเปล่าครับมีชิ้นส่วนตัวละครอื่นๆแถมมาด้วยนะครับโอเคเปิดต่อเลยครับอีกสิบชิ้นนะครับ มาเลยอุนเทียจะออกไปเนี่ย อ่าเปิดอีกสิบครั้งนะครับวาดนะครับผมผมจะวาดเป็นหัวใจเลยครับ love love อุนเทียเออเอาไปเลย love love ได้ไหมเนี่ยผมว่าต้องได้แล้วแหละ ก็คือได้ได้หรือไม่ได้ที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือได้ชิ้นส่วนโคตรเยอะเลยคุณผู้ชมครับโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเก้าชิ้นนะครับทุกคนเท้าผมไปกระแทกกับโต๊ะเลยนะครับดีใจเวอร์มากนะครับโหเก้าชิ้นครับเป็นไปได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยแสดงว่าเราต้องวาดหัวใจให้อุนเทียบ่อยๆนะครับอุนเทียถึงจะตอบรักเรานะครับอืมดูดิออกมาเยอะเกินต่อไปเลยครับมาไม่รอช้าครับผมผมต้องสะสมไปทั้งหมดกี่ชิ้นนะสามสิบใช่ไหมขอดูก่อนตอนนี้กี่แล้วนะครับเมื่อกี้ไม่ได้นับครับตื่นเต้นไปหน่อยนะครับนี่เลยอุนเทียแป๊บเดียวก็สิบสองชิ้นแล้วอะครับอุ้ยสุดยอดต่อเลยดิครับรออะไรนี่เพื่อนก็มาสุ่มด้วยนะเพื่อนใกล้ๆเรามาเปิดอีกสิบครั้งครับ วาดเป็นหัวใจสองดวงเลยแล้วกันอ่ะแล้วก็ต่ออีกหนึ่งดวงเอ้ยอุนเทียหัวใจไม่สวยอย่าโกรธกัน อย่าโกรธกันนะอุนเทีย ขอขอให้เหมือนเมื่อกี้ขอให้เหมือนเมื่อกี้ โอ้โห ได้สองชิ้นคุณผู้ชม แถบกรีดดีครับโอ้โหรอบที่แล้วนะครับได้ตั้งเก้าชิ้นอะผมว่าแล้วไงผมวาดหัวใจไม่สวยอะครับ อุนเทียเราขอโทษเราวาดหัวใจขี้เหร่ไปหน่อยอะเธอคงไม่พอใจเราใช่ไหมเราขอโทษเดี๋ยวรอบหน้าเราจะวาดให้มันสวยกว่าเดิมบอกเลยว่าอุนเทียจะต้องถูกใจอย่างแน่นอนนะครับสิบรอบต่อไปครับผมผู้ชมครับยาวไปยาวไป รอบนี้เป็นหัวใจแบบสวยๆและอุนเทียสองชั้นด้วยอ่าแถมให้เออสองชั้นด้วยอุนเทีย สามชั้นอุนเทียสามชั้นหัวใจสามชั้น ออก ออก เกินห้าเกินห้าเกิน รอบนี้ไม่พลาดรอบนี้หัวใจแบบเหมือนเดิมเลยเหมือนรอบแรกเลย สวยสวยแน่นอนเพราะว่าผมตั้งใจวาดผมตั้งใจวาดผมตั้งใจวาดอุนเทีย อุนเทีย ต้องมาโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสองชิ้นเองปะโถ อุนเทียโอ้โหอุนเทียนี่น่าจะแบบชอบเฉพาะรักแรกพบอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมครับคือแบบให้มาเยอะช่วงแรกอะช่วงหลังไม่ค่อยให้แล้วเนี่ยกี่ชิ้นแล้ววะอุนเทียเอ๋ยน่าจะยังไม่ครบสามสิบผมสุ่มต่อไปเลยแล้วกันครับตอนนี้นะครับตั๋ว magic หมดแล้วนะครับผมขอไปซื้อก่อนนะเออคุณผู้ชมครับผมจะมาซื้อคูปอง magic เพิ่มนะครับซึ่งผมเห็นไอ้แพ็คนี้พอดีครับผมมันคุ้มมากๆครับผมในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับได้รับ คูปอง magic house นะครับสามชิ้นแล้วก็ได้ค้อนนักขุดเอาไว้ขุดไอเขาเรียกอะไรขุดหาสมบัติอ่ะเออนั่นแหละนะครับแล้วก็ได้คริสตัลปลุกพลังสี่สิบชิ้นด้วยนะครับแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเองครับโคตรคุ้มเลยนะครับเนี่ยแพ็คเนี้ยแพ็คปีใหม่นะครับแนะนำนะครับซื้อได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็มีวันหมดเขตด้วยนะครับอ่ะใครที่แบบสายสุ่มกาชานะครับต้องไม่พลาดอันนี้ครับผมจัดแน่นอนครับนี่ไง เรียบร้อยครับหนึ่ง อี เอ ต่อไปเลยครับคุณผู้ชมครับมาไม่รอช้าครับตอนนี้ได้คูปองเพิ่มอีกสิบชิ้นนะครับ วาดเลยหัวใจแบบสวยๆเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีเอ่อประกายดาวด้วยแล้วกันประกายดาวนี่ครับดาวทับหัวใจบ่งบอกว่ารักมากๆรักที่สุดนะครับคนนี้ ยังไง หนึ่งชิ้นโอ้โห จัดไป อ่ะมาอีกสิบใบเลย ยาวไปยาวไป ผมขอได้แบบเป็นตัวบ้างได้ไหมแบบมาเป็นตัวเลยอ่ะไม่ต้องเอามาเป็นเศษอ่ะ เอ้ยเอาไปเองเฉยไม่ทันวาดฮัลโหล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อยทำไมวาดโอ้โหโอ้โห หกเศษอะครับทุกคน <laughs> ไม่ได้วาดหกเศษโอ้อุนเทียก็เอาแต่ใจใช้ได้นะครับเนี่ยออกเองเลยนะครับ <laughs> ไม่ต้องวาดไม่ต้องส่งซิกไม่ต้องส่งหัวใจ แล้วกิลดาร์แถมมาด้วยครับผมหนึ่งเศษรอบนี้ก็ขอไม่วาดแล้วกันนะครับปล่อยว่างเลยนะครับปล่อยว่างปล่อยว่าง ปล่อยวางปล่อยวางด้วย <laughs> ไม่วาดด้วยไม่วาด เชิญจะทำอะไรเชิญเลย อุนเทีย จะทำอะไรเชิญเลย เฮ้ยเมื่อกี้แวบๆโอ้โหไม่ใช่เนี่ย โอ้โหหนึ่งเศษครับรอบนี้เมื่อกี้เท่าไหร่เลยนะสิบเจ็ดบวกหกเป็นยี่สิบสามบวกกับอันนี้เป็นยี่สิบสี่ขาดอีกหกชิ้นทุกคน ขาดอีกหกชิ้นเองถ้าเกิดว่าออกเหมือนรอบที่แล้วเนี่ยครบเลยนะ มาวะเฮ้ยผมว่าผมเสียไป ไม่กี่ไม่กี่เพชรเองนะครับรอบเนี้ยดูดิมาลุยเลยครับอีกสิบชิ้นครับจัดไปยาวไปยาวไป วาดหน่อยก็ดีอ่ะมาวาดก็ได้วาดก็ได้หัวใจสองดวงสองดวง นี่สองดวงแบบมาคู่ มาคู่ รอบนี้จะปิดจ็อบหรือเปล่า ปิดจ็อบหรือเปล่าเนี่ยไม่เห็นแม้แต่เงาเลยครับรอบนี้ไปอีกรอบนึงนะครับผมว่ารอบนี้ต้องครบแน่นอนครับผมปิดจ็อบนะครับปิดจ็อบชัวร์ๆเชื่อผมนะครับถ้าคุณผู้ชมอยากให้รอบนี้ปิดจ็อบช่วยกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับกดเลยกดไลค์กดรัวๆกดปุ๊บรอบนี้ออกปั๊บนะครับไปลุยกันเลย อุนเทียรอบนี้หัวใจสามดวงแถมให้ แถมให้เลยสามดวง อ่ะจัดไป มันต้องมาแล้ว <laughs> มันต้องมาแล้ววะมาแล้ววะมาเฮ้ยหนึ่ง โอ้โหหนึ่งเศษทุกคนกลายเป็นเท่าไหร่เนี่ยกลายเป็นยี่สิบห้าใช่ไหมน่าจะยี่สิบห้านะครับอีกห้าเศษครับทุกคนผมก็จะได้อุนเทียมาในครอบครองแล้วนะครับไปลุยต่อเลยรอบนี้เอาไปเลยหัวใจห้าดวง กูว่าทันไหมเนี่ย <laughs> อุนเทียบอกกูไม่ให้แล้วเฮ้ย ห้าดวง นี่เอาไปเลย ห้าดวง มันต้องมาอีกห้าเศษห้าเศษเน้นเน้นย้ำโอ้โหมาหนึ่งเศษครับก็ยังดียี่หกแล้วนะครับรอบนี้นะครับขอหัวใจแบบเกินเกินขอบเลยอะเนี่ย limit เต็มเต็มแบบ <laughs> เลยเลยขอบอะเออใหญ่มากเอ้ยอะไรเนี่ยซิกแซกมันจะให้กูหรือเปล่าวะเนี่ย ซิกแซกด้วยนะเมื่อกี้ผมว่ารอบนี้ปิด job อะ เป็นไงผมว่าแล้วไม่มีผิดนะครับว่ารอบนี้ต้องปิด job นะครับแต่ก็พูดทุกรอบไปแหละว่าปิด job <laughs> เอาละครับทุกคนสรุปเลยนะครับเมื่อกี้ผมใช้ไปประมาณนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับถ้าผมนับไม่ผิดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบคูปอง Magic House นะครับถ้าตีเป็นเพชรนะครับคูณห้าสิบเข้าไปก็จะได้อ่า หกพัน เพชร ทุกคนครับตัวละคร เอส เอส ในราคา หกพัน เพชรจะดวงดีไปไหมอะครับดูดีออกง่ายเกินนะครับถ้าใครอยากได้นะผมอยากจะบอกว่าให้คุณนะครับลองเปิดใจดูนะครับแล้วก็มาสุ่มดูครับผมมันไม่ยากอย่างที่คิดบางคนบอกผมหมื่นเพชรยังไม่ได้ผมว่าไม่ใช่แล้วแหละดูผมนี่ หกพัน เพชรออกแล้วอะตดยังไม่ทันหายเหม็นก็ครบซะแล้วมา <laughs> เดี๋ยวผมกดใช้งานเลยแล้วครับผมกดทำการรวมนะครับปั๊บเข้าไปเป็นไง เป็นไงครับนี่คืออุนเทียผู้ใช้เวทอาร์คแห่งเวลาสามารถย้อนเวลาฟื้นฟูฮิวเลือดเร่งเวลาลดเวลาได้หมดเลยครับรับเข้าทีมเลยครับอุนเทียจังอือ เรียบร้อยครับเป็นไง พลังอาร์คแห่งเวลาเป็นของพี่แล้วครับผมว่าเวนดี้น่าจะต้องถูกโละแล้วนะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะเอาอุนเทียไปสอนเล่นสมาพันธ์บารามด้วยนะครับจะได้ลอง skill ไปในตัวเลยนะครับว่า skill มันจะดีแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะลอง skill ให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าอุนเทียเนี่ยเวลาชุบหมู่นะครับมันชุบกันยังไงอยากเห็นมากเลยครับผมก็เลยเอาตัวไก่นะครับมาแบบเต็มที่เลยครับผม นี่ skill ก็จะเป็นดอกไม้เห็นไหมอันนี้คือ skill แรกครับผมจำได้โดนทุกตัวนะครับ พลังในการ heal นะครับก็โหดใช้ได้นะครับหนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ heal ที สองพัน อ่ะโคตรเยอะเอ้า ติด skill Unison Rest เฉยเลยครับลิซาน่ากับมิลาเจนนะครับนี่ครับทุกคนตอนนี้ตัวละครฝั่งผมนะครับตายไปหลายตัวแล้วนะครับเหลือแค่ผมกับอุนเทียเท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวละครจาก เนื้อเรื่องท้าทายนะครับผมจะให้อุนเทียนะครับเพิ่ม mana ก่อนนะเพราะว่า mana ของเธอหมดนะครับตอนนี้ นี่เพิ่ม mana แล้วครับ นี่ครับ ผู้ชมดูดิ อะไรกันล่ะครับเนี่ย อุนเทียสละชีวิตตัวเองตายแล้วก็ชุบชีวิตเพื่อนทั้งทีมฟื้นขึ้นมาครับโคตรโกงเลยครับ skill นี้เป็น skill ulti ของอุนเทียนะครับผมว่านะสำหรับใครที่อยากมี moment พลิกเกมแบบนี้นะครับก็จัดเลยครับอุนเทียคุ้มแน่นอนเอาละครับตอนนี้ผมก็มาถึงด่านที่สิบนะครับ Angel เป็นด่านที่คนติดเยอะที่สุดเริ่มแรกนะครับให้คุณผู้ชมนะครับทำการจัดรูปแบบที่ชนะทางกับอ่า Angel ก่อนนะครับ Angel เนี่ยมันจะใช้รูปแบบทีมเสมอภาคนะครับซึ่งรูปแบบทีมเสมอภาคนะครับจะแพ้อ่ารูปแบบทีมกลยุทธ์นะครับรูปแบบทีมปิดล้อมรูปแบบทีมผจญภัยนะครับสามอันนี้นะครับเลือกมาเลยครับผมว่าเราจะเอาอันไหนไปใช้นะครับใครมีอันไหนเวลเยอะก็เอาอันนั้นไปใช้เลยสำหรับผมผมขอใช้รูปแบบทีมแบบปิดล้อมแล้วกันนะครับส่วนตัวละครที่ใช้เนี่ยเอาตัวที่โหดที่สุดมาเลยครับผมอย่างถ้าเกิดว่าใครมีลักซัสนะครับก็เอาลักซัสใส่เข้าไปใครมีเอลซ่าก็เอลซ่าใส่เข้าไปใครมีมาคารอฟกิลดัสก็ยัดไปเลยครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเอาให้ชนะชัวร์ๆนะครับให้ดีนะครับตำแหน่งที่สองนะครับของตัวจากการ์ตูนอ่ะเอาเป็นตัวไก่ดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะก๊อปปี้ตัวที่สองของเราไปแล้วก็ก๊อปตัวเราด้วยนะครับนั่นแหละจะเป็นเรื่องที่ยากหลายคนไม่ผ่านเพราะว่าเจอกับตัวเองใช่ไหมสู้กับตัวเองเหมือนผมเนี่ยเล่นสายพลังโดนสายพลังของตัวเองต่อยทีเดียวแตกเลยครับทำยังไงล่ะไปเปลี่ยนของครับหรือไม่ก็ไปเปลี่ยน status นะครับให้มันแบบตีเบาลงอ่ะเนี่ยจากที่ผมเล่นสาย damage จ๋านะครับผมก็มาปรับเป็นอ่ะแบ่งเป็นเลือดบ้างอะไรบ้างนะครับจะได้ถึกขึ้นแล้วก็ทำให้เจ้าตัวปลอมเนี่ยไม่ตีแรงด้วยมาเข้าเริ่มการต่อสู้ครับเริ่มที่คุณผู้ชมต้องทำการปิด Angel ก่อนครับเอา Angel ให้ตายก่อนเพื่อนเลยนะครับอันนี้คือหลักการของผมนะครับใครมีแผนอื่นนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับถ้าเห็นต่างนะครับ ผมจะเอา Angel ก่อนคนแรกเลยนะครับแล้วก็ตัวที่สองนะครับก็คือเจ้าตัวนี้ครับผมตัวละครผมเองนะครับ <laughs> ที่ถูกก๊อปปี้ไปนะครับ เลือดเยอะนะครับแล้วก็ damage แรงด้วยครับคุณผู้ชมดูนะเดี๋ยวถ้าเกิดมันได้ออก skill นะครับผมว่ามีคนตายนะครับแน่นอน <laughs> เชื่อผมไหม ไม่แน่อาจจะเป็นตัวผมเองนะที่มันเล็งอ่ะ นี่ครับตอนนี้รูปแบบทีมของเรานะครับก็ได้เปรียบ นี่โอ้โห happy ผมนะครับไปแล้วครับผมสัตว์เลี้ยงโอ้โห critical หกพันแปดนะผมสำหรับแองเจิลนะครับรอบนี้ไม่พลาดครับเอาให้ตายแน่นอนครับผมขี้แตกแน่ ไปแล้วอีแองเจิลครับแตกเรียบร้อยเลยครับเห็นไหม เพียงเท่านี้แองเจิลจะไม่เป็นปัญหาสำหรับเราแล้วครับผมแล้วก็ ที่เหลือนะครับก็คือตัวละครของฝั่งเราเองนะครับที่ยังคงโหดอยู่นะครับ สู้ยังไงในเมื่อรูปแบบทีมเราชนะเฮ้ยมันโยกย้ายรูปแบบทีมผู้ชมครับตอนนี้เรากลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบแล้วนะครับมาไม่เป็นไรครับผมแล้วก็ยังคงต้องสู้ต่อไปนะครับผมขอกดป้องกันนะครับเพราะว่าสายพลังมันจะติด recharge นะครับเวลา skill ที่สองไปแล้วนะครับนี่ครับมันต่อยกิลดัสกิลดัสตายครับผม <laughs> แรงมากนะครับขนาดผมมาเปลี่ยนเป็นสายกึ่ง damage กึ่งเลือดอะ เรียบร้อยครับฮะ อ่ะตอนนี้ตัวปลอมจากฝั่ง Fairy Tail เนี่ยตายแล้วครับผมทีนี้ก็เหลือแต่ตัวผมครับได้เวลาปิด job แล้วครับทุกคน ท่าที่สองไปเลยปาบปาบติดขี้หน่อยปาบไม่ตายคุณผู้ชมครับ เรียบร้อยตายไหมตายแล้วครับผมเคลียร์ครับเป็นไงหลักการง่ายๆครับก็คือตัวละครเราอะทำยังไงก็ได้อย่าให้ damage มันแรงเกินไป แล้วก็ตัวตำแหน่งที่สองนะครับจากการ์ตูนอะ ให้เอาเป็นตัวไก่จะดีกว่าเราจะได้ผ่านได้ง่ายนะครับแต่เมืองของผมไม่เป็นไรไงเพราะผมผ่านมาหลายรอบแล้วนะครับก็เลยมั่นใจนะครับเอาลักซัดไว้ตรงนั้นเลยต่อไปครับด่านที่สิบห้าครอบบ้านะครับรูปแบบทีมนะครับจัดยังไงก็ได้ให้ชนะมันนะครับแต่สำหรับผมนะครับผมเอารูปแบบทีมที่ทำให้ตัวผมนะครับตีแรงที่สุดนั่นก็คือรูปแบบทีมเสมอภาคครับ damage ของผมนะครับจะเพิ่มไปนะครับ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็โดนลดมาอีก หนึ่งจุดแปด เอ้าก็เท่ากับว่าเพิ่มไป สี่เปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหม <laughs> จะเพิ่มแล้วลดทำไมเนี่ยหลักการของผมนะครับผมจะปิดมอนให้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้นะครับโดยที่ตอนแรกนะครับเราจะต้องเล็งเจ้าสามตัวก่อนครับสามตัวด้านหน้าครับผมที่เป็นอ่าหอกโล่นะครับเนี่ยผมจะทำการใส่ตะวันแผดเผาไปก่อนนะครับอ่าเล็งตัวนี้ไปนะครับแล้วก็อันนี้ก็ใส่ไปเลยครับผมสามตัวด้านหน้านะครับสำคัญมาก เพราะมันจะเป็นตัวที่ป้องกันให้กับคอบบ้าแล้วก็สองตัวด้านหลังอยู่นะครับ เราจะไม่สามารถทำ damage ใส่คอบบ้านะครับหรือว่าสองตัวด้านหลังได้นะครับไอตัวที่มีออร่าเหลืองๆเห็นไหม เราไม่สามารถโจมตีมันได้เลยนะครับ damage ตีไม่เข้าเลยนะครับเราต้องตีไอ้พวกถือโล่ด้านหน้าก่อนนะครับสามตัว เนี่ย ที่ผมเอา damage มาเยอะๆผมอยากปิดมันไวๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวสองตัวนี้นะครับแตกแน่นอนนะครับด้านซ้ายตรงนี้ด้วยนะครับ ผมจะเอา skill สองยัดใส่หน้ามันนะครับมาดูกันนะครับว่าตายหรือเปล่ามาเลยครับท่าฟันสามวิถีจัดไป แล้วก็อันนี้ก็เล็งตัวมันไปเลยครับผมป้าบป้าบ ป้าบ แตกหนึ่งครับเป็นไง รอบนี้น่าจะแตกหมดครับเห็นไหมตอนนี้เกาะของคอบบ้านะครับได้หายไปแล้วนะครับออร่าสีเหลือง เราก็จะสามารถโจมตีมันได้นั่นเองครับแล้วก็ให้ตัว จาก Fairy Tail นะครับ burst damage ไปเรื่อยๆเลยครับนี่โดนแล้วครับตอนนี้นะคอบบ้าก็จะมาพ่นพลังงูของมันนะ ต่อไปครับผมติด recharge กดป้องกันไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใครติด recharge นะครับแล้วก็ใส่ skill ใส่คอบบ้าไปเลยครับผม skill สัตว์เลี้ยง นี่กิลดัสไปต่อยมันก็จะช่วยป้องกัน damage ได้ในระดับหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราติด recharge แล้วเรากดป้องกันต่อไปครับถึงเวลาตายของคอบบ้าแล้วครับผมจะใช้ Shadow Slash นะครับถ้าติด cri นะครับโคตรแรงนะครับ skill นี้ไปเลยตัวข้า เออเรียบร้อยโอ้โหกิลดัสติด cri กิลดัสทีเดียวแตกเลยครับ ได้เวลาผมแล้ว สี่พันห้าร้อย ไม่ติด cri ทุกคนรอบนี้นะครับผมคอบบ้าตายแน่นอนครับ skill ที่สองไปเลย ออกก่อนเพื่อนแน่นอน ป๊าบป๊าบ ป๊าบเรียบร้อยครับเคลียร์ครับเป็นไงครับทุกคนเพียงเท่านี้แล้วก็ผ่านสมาพันธ์บาลามนะครับแบบสิบห้าด่านได้แล้วครับผมง่ายๆ easy นะครับใช้เทคนิคนิดหน่อยนะครับคุณผู้ชมก็ลองไปปรับใช้กับทีมของคุณผู้ชมดูนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าคุณจะผ่านได้หรือไม่นะครับแต่ถ้าให้ความสำคัญกับสิ่งที่ผมบอกไปนะผมคิดว่ามีโอกาสสูงครับที่คุณจะผ่านสองด่านนี้ได้ครับเอาละครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมนะครับหรือว่าคุณผู้ชมชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปเกมนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองครับสำหรับวันนี้ best evil ไปแล้วจ้าบ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับวู้ฮู้เย้